ตอนนี้เวลาใกล้จะ2 ทุ่มแล้ว แต่เรายังไม่ได้ไปไหน เพราะเรากำลังเตรียมตัวจะไปกิน หมูกระทะ ที่เบิร์นอิทเดี๋ยวเราจะไปกัน แทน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  พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
ไม่ พร้อมจะเสียเงินนะ วันนี้ใครเลี้ยง
วัน
ใช่เหรอ ฮะ
ฮะ
มันมาบ่นไงมันจะเป็นโรคซึมเศร้า
เอ้า
ก็เลยเลี้ยงมันหน่อย ความจริงไม่ใช่อะไร มันไม่ได้แดกหมูกระทะมันก็เลยฟอร์ม
อยากกินหมูกระทะ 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 หมูกระทะ ตอนนี้เรากำลังจะไป รับทีม งานของเรานะคะ เป็นทีมหมูกระทะ
Okay.
ทีมปิ้งย่างโดยแท้ทรู เดี๋ยว เราจะเปิดตัวอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ สมาชิกของวงเรา ไทเนน และแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้าบ้านของสมาชิกของเรานะคะ ตอนนี้รอคุณชายเพิ่น แต่งตัวอยู่นะคะ
Okay.
พระเอกขึ้นหันเด็กเนี่ยจักหน่อยนะคะ วันนี้เราจะไปกินเบิร์นอิทเพราะว่าตอนนี้เราเศร้ามาก เป็นโรคซึมเศร้าที่ต้องรักษาด้วยหมูย่าง มาแล้ว สมาชิกของเรา ใส่เสื้อแดงเหมือนกันเลย
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
โอ้ ไม่ได้เอากล้องไปเด้อ ลืมฟ้า
เดี๋ยวเราจะ ไปรับสมาชิกอีกหนึ่งท่านนะคะ แล้วเราก็จะครบทีม
บอกพี่แป๊บไว้บอก
บอกราคาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
ตกลงเรียบร้อยแล้ว
ไอ้แป๊บใครชวนก็ไม่ไปนอกจากจุ๊บแจง
โอ้แน่นอนว่า
มันมีครบพี่ มันมีครบ กำลังรอ ผู้ชาย
ออกมานะแม่
ออกมาละแม่
เราจะดังภาษาภูไทยเท่านี้ละ นอกจากใครนะคนหนึ่งนะผู้หญิงนะชื่ออะไรนะ
เอาอันใน TikTok นั่นเด
เออเจอผู้ไทยบ้าดงไฟ มาแปลบมางงเมื่อทีวี
โอ้สงสัยวันนี้มันจะไปกินหอยนี่ หอยนางรมว่าไม่ใช่ หอยแมงภู่จะไปกินหอยแมงภู่ไม่ได้กินหลายวัน
แมงผู้นี่ฝาเขียวๆนะวะ
นานแล้ว เออ แมงภู่ยื้อ
แมงผู้เยอ
แมงผู้นี่
หอยแมงภู่ใหญ่ เอาพูดดิหอยแมงภู่ใหญ่เป็นภาษาพุทไทย
หอยแมงผู้เยอ
โอ้
คือคลิปไปแล้วนะบอ
หอยแมงผู้เยอ ถ้าหอยแมงผู้ใหญ่ ตกใส่แขนโอ้ยหอยแมงผู้ใหญ่ตกใส่หัวเข่า
หอยแมงภู่ยืดตกเสื้อหัวเข้า
เอามีแม่โหโคยบ่
ดูดีใจ
มันเสียเส้นเลยวะ
มีแมนหัวโคยบ่
โอ้
โอ้
โอ้ เพิ่นมาเดี๋ยวเลขมา
พี่แทงปลารถสองแถว
ก็รู้จักว่าเจ้าอันแจ้งส่วนเจ้าเลย
กินข้าวโลแป๊บ
ยังครับ
โอ้โห
แจ้งว่าไปรับอีกหนึ่งคนหนูไม่เพื่ออี้ว่ะ พี่แป๊บโอ้ว่ะ นึกว่าเจ้า มีมานึกว่าเจ้า
มึงไปไหนมาแป๊บวันนี้นะ
จะไปซื้อนอนอยู่เพื่อน
วันหยุด
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่
วันหยุดสุด
ร้านเบิร์นอิทนะคะ
Okay.
และแล้วตอนนี้ เราก็มาถึง
พี่แป๊บ
ร้าน
ตามช่องนะ
ช่องเหรอ
เบอร์นี่
ยูทูบเบอร์เลย
ยูทูบเบอร์
รถตามยูทูบเบอร์
อารมณ์แบบมานั่งแดกเขาปุ้นให้ดูอ่ะแป๊บอารมณ์
มาถึงแล้ว
คนลืมไป ว่ามีวันเจ้าทำงานเหรอแป๊บไปได้หรอ
ร้านเบิร์นอิทสกลนคร
ทุ่งนาจะได้เป็นเลยทุ่งนา
โอ้ยังไม่ได้เรื่องเลย
ตอนนี้หน้าร้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน เข้าไปข้างในกันนะคะ อุ้ย เชิญ
ตรงไหนตรงนี้ไง
ตอนนี้แหละค่ะ ขออนุญาตไปตักอาหารก่อนนะคะ
นั่งไหน นี่หรือนั่งข้างหลัง
Okay.
ไป
และแล้ว เราก็ ไปหยิบ อาหารมา เป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็
ใต้ตาใต้ตา ผัดเนื้อหน่อยครับแป๊บ ไอเฮียแป๊บผัดเนื้อหน่อยครับ ฮะมึงเพิ่งตื่นไง
ค่ะ ตอนนี้เราก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ หมดไปทั้งหมด 1,236 บาทนะคะ เรามา 4 คนก็ตกคนละ 339 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะคะ
Okay.
เขาบวกเพิ่มนะ เพราะว่าตอนแรกยังไม่รวมเตาก็นั่นแหละ คนละ ไม่รู้ เท่าไหร่นะเมื่อกี้
บวกเพิ่มหัวละ30 บาท
เพราะว่า ไม่เพิ่มเตา
เรียบร้อยภารกิจของเราวันนี้
ก็เป็น 3360
1 1356เมื่อกี้ที่โอน
136มันก็จะเป็น จาก339มันจะเป็น369ค่าเตา30
ค่ะ
แม่นบอก
เดี๋ยว เดี๋ยวจังหัน มัน ไหนล่ะโทรศัพท์
โอ้สาวมันคิดแล้วอุ่นมาอยู่เลย แล้วอุ่นลงได้
1356หาร 4คนละ339นั่นแหละถูกแล้วเมื่อกี้เขายังไม่รวมค่าเตา ให้เรา
Okay.
สรุป 339 คือเจ้า
วันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย